ใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวสไตล์ Moden ในทำเลนี้อยู่บ้างครับ Space Story วันนี้อยู่ที่ Moden พระราม 2 สังคมบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Japanese ที่ผสานความเรียบง่ายของญี่ปุ่นกับดีไซน์ร่วมสมัย แปลกใหม่ที่สุดในย่านนี้เลย พาไปดูแบบบ้าน type ใหญ่สุด WARREN ขนาด 235 ตารางเมตร ฟังก์ชันจัดเต็ม 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คันเลย เข้ามาในบ้านก็จะเจอ living area โถงโล่งแบบ open plan โปร่งโล่งสบาย ห้องรับแขกกว้างขวางมาก ๆ เลย ถัดมาเป็น dining area รองรับได้ 8 ที่นั่งเลย แล้วก็มีครัวไทยแบบปิดแยกเป็นสัดส่วน หลังบ้านเป็นโซนซักล้าง ห้องนอนชั้นหนึ่งออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่น เหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ขึ้นมาชั้น 2 ก็จะเจอกับ master bedroom กว้างขวาง พร้อมพื้นที่อเนกประสงค์แล้วก็ walk-in closet แบบจัดเต็ม ห้องนอนอีก 2 ห้องก็ฟังก์ชันครบพร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย ผมว่าตรงนี้คือไฮไลท์ของบ้านเลยครับ โถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ พื้นที่ที่เติมเต็มความอบอุ่นในทุกช่วงเวลาของครอบครัว ส่วนกลางที่นี่ยิ่งใหญ่ครบครัน ทั้งฟิตเนส co-working space สระว่ายน้ำระบบเกลือ และสวนสีเขียวที่โอบรับธรรมชาติได้อย่างลงตัว การเดินทางก็สะดวกสบายบนทำเลศักยภาพ พระราม 2 เชื่อมต่อมหาชัย เอกชัย กาญจนาแถมใกล้ทางด่วนห้าง โรงเรียน โรงพยาบาล ใครกำลังมองหาบ้านหลังใหญ่สไตล์โดดเด่น นี่คือคำตอบที่คุณตามหานายว่าไง Moden พระราม 2 by AP Thai.